สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Skud นะครับผมในตำแหน่ง ออฟเลน นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank con ประมาณเก้าดาวนะครับผมโอเคไปเลยกันเลยเนาะฝั่งเรานี่ค่อนข้างฮีโร่ค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าต้นเกม damage ค่อนข้างเบานะครับผมต้องรอ late game เนาะ mage เราเป็นลูอี้นะเพื่อนๆก็พอได้อยู่นะฝั่งข้ามผมชนเลนกับยีน่าเนาะหยิบ Skud มาชนยีน่านะยีน่า burst เราไม่ตายหรอกนะครับผม เดี๋ยวเกมนี้เราเล่นเป็นทางของรองเท้ากันเวทดีกว่ารองเท้ากันเวทก็บ้าแล้ว โอ้โหฝั่งข้ามเอาไวโอมาป่า เออ ไวโอป่าเกมนี้น่าจะเล่นไม่ไหวนะผมว่าอันนี้พูดตรงๆเลยนะ เพราะฝั่งเราก็ค่อนข้างหนานะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคได้อยู่ ออกรองเท้าเกาะก็น่าจะค่อนข้างคุ้มเนาะสำหรับเกมนี้นะครับ ค่อยๆเล่นนะเพื่อนๆล่างโดนค่อนข้างหนักเอ้ยแต่แก๊กดึงได้ว่ะสวยเลยโอเคได้มาหนึ่ง ต่อยหมดแล้วนะ โหเจ็บอยู่นะเพื่อนๆ แต่เราไม่เกมนี้ไม่ค่อยเน้นเติมนะเพราะว่ามีลูอี้เรียกอยู่ ลูอี้สามารถเรียกเราได้อยู่นะครับ โอเค ออกเกาะสะท้อนก่อนไหม เอามาสะท้อนไวโอ โอเคไวโอมานะเพื่อนๆ ไปบนนิดหนึ่งนะถ้าลูอี้สี่นี่ผมก็ไปบวก teamfight ได้เนาะอย่าเคลียร์บนนิดหนึ่งนะเพื่อนๆ เกมนี้เราดับแก้มาค่อนข้างดีนะ เหมือนจะมีประเด็นอยู่เลนล่างนะ ต้องไปแล้วปะ เรียบร้อยได้มาหนึ่งเนาะ หวานฉ่ำเลยอย่างนี้ ยีน่าติดบนอยู่นะเพื่อนๆ โอเคได้อยู่ สวยเลยสวยเลย เดี๋ยวเอาเอาเว็บกลางดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมไปบนนิดนึงนะครับได้แดงมาด้วยเนาะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยีน่าน่าจะโอ้ยีน่าตังพันสี่ ว่า trade กับผมไม่น่าไหวนะยีน่าเท trade ตรงๆเลยอะไม่ไม่น่าไหว แต่ตอนนี้ไม่รู้พี่แกไปไหนละ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ถ้าเกมนี้ยอนได้ได้เล่นนะผมบอกเลยสบายเนาะ ได้เล่นได้ฟาร์มอะไรเงี้ยสบายเลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้เล่นก็ลำบากอยู่นะ
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
โหครึ่งหลอดคุณพระอะไรเราจะแรงไปวอด อุ้ยผมจะตาย โห เชี่ยจับผมมาดีนะอารัมตอนแรกนึกว่าเป็นแวนไม่ใช่วะ กลาง กลางให้เพื่อนไปรับได้อยู่ เฮ้ยโอ้แม่งสะกิด โอเคออฟผมมาละ ชิบหายละ เฮ้ยผมแข่งทัน กลับได้อยู่โอ้โห เกือบล่วงนะตอนแรก ได้ไหมนะโอเคได้อยู่นะครับสวยเลยเดี๋ยวรับกลางให้ ดีนะเกมนี้เอาออฟมา สบายชิวๆชิวๆโอ้โห ชิวๆเลยวัยรุ่น ไปรับบนนิดนึงนะครับอารามอยู่บน เขาเรียกว่าไหวชิว สลับได้นะแต่ผมไอ้นี่ก่อน ได้ไหมโอเคดึงได้นะเพื่อนๆก็แต่มันรอดวะเอ้ยตายอยู่ โอเคยียีน่าอยู่กลางนะครับ น่าจะได้บนปะผมน่าจะได้บนอยู่ ต่อไปออกไกอาร์นะเพื่อนๆเอามากันเวทนิดนึงนะครับ สบายแล้วของข้ามหยิบไปโอมาป่า เอาตายเลยลาดแบบตึงๆได้กลางได้ไหมเนี่ยเขาตายไปสองละ ต่อย อุ้ยไม่ตายอ่ะเสียดายมาก อุ้ยไม่ตายวะ ได้ไหม ไม่ได้อารัมมานะถอยไปเอาบนดีกว่า ไม่กลับกลับนิดนึง โอเคกลับนิดนึงนะครับ แต่เอ้ยแต่วันเดอร์ทิมค่อนข้างแรงนะ โอเคอารัมตาย โอ้ไม่ตายด้วยเพื่อนๆ โอ้ โอ้โหรอดด้วยนะโอ้เสียดายมาก กลับนิดนึงนะ กลับแล้วก็มาต่อ เอาป้อมได้ไหม อืมเว็บกลางยังไม่มาเลย เดี๋ยวรอนิดนึง เกมนี้เรารับ damage สบายสบายเลยเนาะ ดึงสักตัวหนึ่งได้ไหมโอเคสวย ถ้ารอดเฉยเลย โอเคผมกลับแล้วนะ เดี๋ยวไปลุยต่อนะครับ wave กลางจะได้ละ เฮ้ยป้อมกลางจะได้แล้วนะครับผม เกมนี้ลูอี้เล่นเพลินเลยสบายเลยลูอี้เหรอ โอเคได้ป้อมกลางละ เรียกว่างานนัว ผมไปรับล่างดีกว่า เอ๊ะแต่ล่างมีคนไปละไม่เป็นไร รอแก๊กดึงนะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยๆเล่นก่อน เกมนี้ฮีโร่เราภาษีดีฝั่งฝั่งตรงข้ามเนาะ แต่ late game ฝั่งตรงข้ามอันตรายนะผมว่า ชิบหายละ เพื่อนตายฮัลโหล เกิดอีหยังวะ รอรอนิดนึง โหแล้วผมแล้วโดนวะ ได้อยู่นะโอเคได้ได้แวนอยู่ ได้ไหม โอเคได้ไหมอีกหนึ่ง ต่ออีกหนึ่งได้ไหม โหหน้าใสมากนะบอกตรงๆโอเควันเดอร์ได้อยู่นะครับ มันจะจับผมแน่เลย เฮ้ยไม่ได้วะโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาบนนิดหนึ่งนะเพื่อนๆ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ระวัง Dark Slayer ให้ที
เออพูดถึงเอา dark ก็ได้นะผมว่า ได้ไหมเนี่ยฮัลโหล แวนอยู่บนนะครับ นี่ถ้าดึงแวนได้นะบอกเลยสบายมากนะ ให้ดึงตัวไหนก็ได้นะผมว่าแวน carry ตัวใหม่ก็ได้นะครับหรือไปทางของไวโอก็ได้เนาะ คุ้มหมดนะครับฝั่งตรงข้ามนี่ขาตายอยู่ บนสามนะ โอเคได้มาอยู่นะครับได้ไวโอมา หาจังหวะเล่นนิดหนึ่งนะเพื่อนๆ wave creep ยังไม่มาเลยตอนนี้ โอเคได้มาหนึ่ง แจ้ไปแจ้ไปโอเคได้อีกหนึ่ง หวานฉ่ำนะ สวยครับผมเหลือแวนกับใครเนี่ยแวนกับอารัมนะรอดเฉยเลยนะเพื่อนๆอารัมเรา งงมาก โอเคได้อยู่โอ้โหสวยเลยพลาดนะ แวนพลาดนะเพื่อนๆ ออกไฟเขียวนี่หว่าวะ อารัมมาจะจับผมปะเนี่ย หาละ โอเคสวยอยู่โอ้โหวันเดอร์ทีมแรงมากนะ กลับนิดนึงนะเพื่อนๆ โออี้เรียกไหม สวยเอ้าปึ๊บเรียบร้อยกลับมาต่อเอานะ เออชีวิต เห็นว่าเกมนี้เราดับตัวมาค่อนข้างโอเคนะครับฝั่งตรงข้ามเขาดับพลาดเลยเนาะ ก็นั่นแหละตามนั้นเลยเนาะ ในเกมนี้ยอเล่นง่ายอยู่นะครับ มีโอกาสได้ป้อมบนนะแต่อาจจะยังจบไม่ได้นะเพื่อนๆ แต่ถ้าแก๊กดึงมานี่ก็จัดเลย อุ้ยสวยสวยสวยมาก โอเคสวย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 เลยสวยเลยสวยเลย โอเคสวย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  โอเคได้แม่งหนึ่ง ต่อได้ไหมวัยรุ่น โอเคสวยครับผมเรียบร้อย เล่นสนุกไปหน่อยเนาะไม่ได้ตีบ้านเลยนะครับเอาหมดเลยนะเพื่อนๆประมาณนี้เนาะสำหรับสกัดนะครับผมหยิบมาชนเลนยีน่านะยีน่าไม่สามารถสู้สกัดได้นะครับผมเพราะสกัดเลือดมันค่อนข้างเยอะแล้วแม่งแรงด้วยนะเพื่อนๆเพราะยีน่าเป็นตัว burst เนาะ แล้วฝั่งตรงข้ามนี่โอ้โห เป็นไวโอป่าด้วยครับก็หวานๆเลยเนาะเกมนี้โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับสกัดในตำแหน่ง ออฟเลนนะเพื่อนๆโอเคครับผมถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย